นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning รายการดีๆ ที่นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และงานเทศกาลต่างๆสำหรับในสัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามรอยพันท้ายนรสิงห์ผู้ซึ่งเป็นแบบอย่างด้านความซื่อสัตย์ค่ะ ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ทริปนี้ทางรายการ Asia Morning ได้รับเชิญจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุทรสงคราม ไปร่วมงานเทศกาลนครแห่งอาหารทะเล ซึ่งจัดขึ้นที่ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีแม่ค้านำอาหารทะเลสดๆ พร้อมอาหารพื้นเมืองมาขายในราคาถูก พร้อมพาไหว้พระ และล่องเรือตามรอยประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์กันค่ะ เราเริ่มต้นกันที่วัดโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร วัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ราวๆช่วงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบสอง วัดแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ได้แก่ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ซึ่งเป็นศาลเพียงตาเดิม และเป็นที่เก็บโบราณวัตถุที่เกี่ยวกับพันท้ายนรสิงห์ อาทิเช่น ชิ้นส่วนของเรือพระที่นั่งเอกชัยและบุษบก โบสถ์มหาอุดที่มีหน้าบันไม้แกะสลักงดงาม เป็นสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาอย่างชัดเจน หลวงพ่อสำริด พระพุทธสิหิงค์ อันเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งในประเทศไทยมีพระพุทธสิหิงค์เพียงสี่องค์เท่านั้น และหนึ่งในนั้นประดิษฐานที่วัดโคกขามแห่งนี้นั่นเอง โดยตัวองค์พระเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนยุคต้น อายุเก่าแก่ประมาณ สามร้อยปี
ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมพาท่านเดินทางเข้ามาวัดโคกขามตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับเราอยู่ภายในบริเวณวิหารซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ของวัดโคกขามแห่งนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีวัดโคกขามถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับตอนนั้นเนี่ยวัดโคกขามเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผู้คนรู้จักอะไรวัดนี้มากมายนะครับแต่ถ้าเผื่อย้อนกลับไปในสมัยสมเด็จพระเพทราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีกบฏเกิดขึ้นในละแวกนี้ก็คือแถวแถวเมืองสาครบุรีหรือเมืองสมุทรสาครหรือจังหวัดสมุทรสาครในปัจจุบันนี้นะครับทางสมเด็จพระเพทราชาก็มีหนังสือไปหรือทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมีหนังสือไปอย่างเมืองนครศรีธรรมราชให้ยกทัพมาทางเรือแต่ในครั้งนั้นเนี่ยครับกองทัพของเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อยกมาแล้วเนี่ยก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ เมื่อมีการปราบกบฏเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็มีพญา รามเดโชนะครับได้มาอุปสมบทแต่ว่าในสมัยนั้นเขาเรียกว่าบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดโคกขามแห่งนี้แต่ตอนมาบวชนะครับได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ มาประดิษฐานที่วัดโคกขามแห่งนี้ ชาวบ้านมาขอพรเรียกว่าหลวงพ่อสำริดครับเห็นไหมครับท่านครับด้านหลังนี่คือหลวงพ่อสำริดแต่ต่อมาเมื่อมีการตรวจสอบประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ยจึงรู้ว่าพระพุทธรูปหลวงพ่อสำริดองค์นี้ก็คือพระพุทธสิหิงค์นั่นเองเห็นไหมครับพระพุทธสิหิงค์เป็นองค์ที่สี่ของสยามประเทศหรือประเทศไทยในปัจจุบันนี้องค์ที่หนึ่งอยู่ที่ไหนฮะประดิษฐานอยู่ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครนะครับองค์ที่สองอยู่หอพระสิงห์ก็คือเมืองนครศรีธรรมราชหรือจังหวัดนครศรีธรรมราชในปัจจุบัน องค์ที่สามก็คือพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานอยู่ณวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ องค์ที่สี่ก็คือองค์นี้ครับพระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ก็คือวัดโคกขามแห่งนี้นะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับท่านผู้ชมมาสังเกตให้ดีนะครับพระพักตร์เนี่ยจะดูอิ่มเอิบอวบอวบนิดๆนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามพระพุทธรูปองค์นี้ปัจจุบันผู้คนก็เดินทางมาสักการะบูชาพระพุทธสิหิงค์องค์นี้กันมากแต่ว่าชาวบ้านก็ยังเรียกกันตามปกติก็คือหลวงพ่อสำริดเนื่องจากว่าเมื่อมาขอพรแล้วเนี่ยฮะได้สมความปรารถนาจึงเรียกว่าหลวงพ่อสำริดก็คือสำริดผลนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมฮะถ้าเผื่อเดินทางมาวัดโคกขามแห่งนี้นะครับเมื่อได้บูชาขอพร พระพุทธสิหิงค์องค์ที่สี่ของวัดโคกขามแล้วนะครับคุณก็ชมบริเวณวิหารแห่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็จะมีเจดีย์เก่าแก่ซึ่งมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาครับและบริเวณรอบวิหารแห่งนี้ก็จะมีเสมาเสมาถือว่าเก่าแก่และสำคัญมากทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อคุณเที่ยวบริเวณ วัดโคกขามแห่งนี้แล้วเนี่ย บริเวณนี้ก็มีท่าเรือซึ่งสามารถจะล่องเรือเดินทางท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีซึ่งเกี่ยวกับ พันท้ายนรสิงห์นะครับในคลองโคกขามแห่งนี้ก็คือในสมัยพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระเจ้าเสือหรือสมเด็จพระพุทธเจ้าเสือหรือสมเด็จพระสันเพชรที่แปดแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับงั้นเดี๋ยวเราออกจากวัดโคกขามแห่งนี้แล้วเราจะไปล่องเรือในคลองโคกขามแห่งนี้ปัจจุบันคลองนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือเป็นคลองที่คดเคี้ยวมากนอกจากคดเคี้ยวแล้วเนี่ยน้ำยังไหลเชี่ยวเรียกว่าแรงมากทีเดียวนะครับ
เราออกจากวัดโคกขามไปลงเรือชมความงามธรรมชาติ และวิถีชีวิตสองฝั่งคลองโคกขาม พร้อมกับไปตามรอยประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์ค่ะ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆ
เราขึ้นเรือที่ท่าบริเวณศาลพันท้ายนรสิงห์ปากคลองโคกขาม ศาลแห่งนี้ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พันท้ายนรสิงห์ผู้ที่เป็นแบบอย่างแห่งความซื่อสัตย์และจงรักภักดี ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมากราบสักการะกันค่ะ เราเดินทางไปแวะชมสนามบินเอกชน Best Ocean Air Park ที่ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นสนามบินส่วนตัวที่มีความยาวรันเวย์ แปดร้อย เมตร มีเครื่องบินเล็ก บริการพาบินชมวิวทิวทัศน์ รอบเมืองสมุทรสาคร หรือจะบินไปถึงเมืองพัทยา ก็มีบริการให้เลือกค่ะ
ท่านผู้ชมฮะผมหนุ่มสุทนรุ่งธัญรัตน์ขณะนี้พาท่านเดินทางมาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เรามาเดินทางท่องเที่ยวกันหลายที่ด้วยกันนะฮะหลายๆท่านอาจจะรู้จักว่าจังหวัดสมุทรสาครโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำบลโคกขาม คลองโคกขามมีเรื่องของประวัติศาสตร์แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะครับมีเรื่องราวต่างๆของสนามบิน สนามบินที่ว่านี้เนี่ยเขามีเอาไว้ทำอะไรนะครับท่านต้องฟังเลยฮะเรื่องราวต่างๆตรงนี้ถ้าเผื่อท่านมีโอกาสหรือเรียกว่ามีเงินต้องการจะดูวิวทิวทัศน์ภายในบริเวณจังหวัดสมุทรสาครอาจจะไปถึงสมุทรสงครามหรืออาจจะไปถึงเพชรบุรีก็ได้นะครับขณะนี้ ผมต้องแนะนำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ชื่อครับ
ครับ ผมวุฒิรัตน์สังกรธนกิจนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท อาร์ พี เอส System ครับ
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 เอาแน่นอนฮะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าเออกิจการที่คุณทำในขณะนี้ด้านหลังนี่คือเครื่องบิน
คือเครื่องบินข้างหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเครื่องบินแบบ
อืม
Cessna หนึ่งเจ็ดสอง นะครับเอ่อนั่งได้ทั้งหมด
ครับ
สี่ ที่นั่งรวมนักบินครับรวมนักบินคนขับนะครับ
สี่คนอืมสี่คน อ๋อ คือ คืองั้นผู้โดยสารก็สาม
ผู้โดยสารเหลือ สาม ครับผมใช่ครับ
เอ่อนักบินหนึ่งเป็นสี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
นั่งได้สี่คนเท่านั้น
ใช่ครับ
อ่า สี่คนขึ้นนั่งปุ๊บเลยนะครับ
ครับ
บิน
คือให้การให้บริการลักษณะของเราเนี่ยคือเราได้รับอนุญาตจากกรมการบินนะครับ
อืม ครับ
ให้
ฮะ
สามารถที่ขายเช่าเหมาลำได้นะครับเอ่อซึ่งบริการที่เรามีให้เนี่ยก็คือจะมีอยู่
ครับ ฮะ
สอง แบบหลักๆคือแบบแรกคือ
ครับ
Sightseeing สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ต้องการจะไปไหน แต่ต้องการจะดูวิวทิวทัศน์นะครับ
เออ เออ
ก็สามารถที่จะเลือกบินเฉพาะแถวๆนี้ถ้ามีเวลาน้อยครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม ครับ
สี่สิบห้า นาทีหรือถ้าท่านมีเวลาสักถึงชั่วโมงครึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ผมสามารถบินพาไปชมวิวทิวทัศน์ที่พัทยาและกลับมา
ถึงพัทยา นี่หมายถึงว่าชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งคือจะไปไปพัทยาแล้วกลับมาลงเนี่ยชั่วโมงครึ่งนับตั้งแต่ออกจากเนี่ยครับ
ไปพัทยาเลย เออ เออ อ้าว ไปถึงพัทยาชั่วโมงครึ่ง ราคาเท่ากันไหม
ราคา ไม่เท่าครับไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่ากันเอาแล้วถ้าเผื่อดูวิวทิวทัศน์บริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นปากน้ำ เอ่อ ท่าจีน
ครับ
วัดโคกขาม คลองโคกขามเนี่ย ก็อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ใช้เวลาประมาณผม recommend ว่าประมาณ
ครับ
ยี่สิบ นาทีขึ้นไปจนถึงสี่สิบห้านาที
ยี่สิบ กว่านาทีถึง สี่สิบห้า นาทีอันนี้ก็อีกหนึ่งราคา
ครับ
แต่ก็นั่งสามคนได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับนั่งสามคนได้เช่นเดียวกันครับ
นะครับ ครับ
ครับผม
เอาทีนี้การเดินทางมาเอาละจะมาเช่าเหมาลำในการเดินทางท่องเที่ยวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีบริการทุกวันไหม
มีบริการทุกวันครับเอ่อแต่อยากจะให้โทรเข้ามาหาเราก่อนเพราะว่าเราเนี่ยเอ่อบางทีเรามี
ครับ ครับ
flight บินอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มาเสียเที่ยวนะครับ
อ๋อฮะ ครับครับ
ครับผม
มีเครื่องบินทั้งหมดกี่ลำฮะ
ตอนนี้เครื่องบินที่สถานที่แห่งนี้เรามีหนึ่งลำ
ครับ หนึ่งลำ
ใช่ครับ เฉพาะลำนี้
ยังน้อยไปหรือเปล่า
<laughs> ก็ถ้ามีท่านมาใช้บริการเยอะเรายินดีที่จะเพิ่มครับผม
อ่า ครับ เอาบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงเผื่อหลาย ๆ ท่านสนใจ อยากจะมานั่งวงชมวิวทิวทัศน์บริเวณปากอ่าวของสมุทรสาครเนี่ยบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงเผื่อโทรเข้ามา
ครับ ครับ ครับโทร โทรศัพท์ได้ที่บริษัทเลยนะครับ
ครับ
ศูนย์สอง
ฮะ
หกหนึ่งสาม หนึ่งสองเก้าสาม ครับผม
ครับ
ครับผม
นะครับ นี่คือเรื่องของสนามบินจังหวัดสมุทรสาครนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ แล้วมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวกันครับ ลองดูนะครับ ขึ้นเครื่องบิน สาม คน แล้วชมวิวทิวทัศน์บริเวณปากอ่าวแม่น้ำท่าจีน คลองโคกขาม และศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ
ขออนุญาตเปิดเอ่อประชาสัมพันธ์เว็บไซต์นิดหนึ่งนะครับ
ครับ อ่ะ เชิญครับ
เว็บไซต์ชื่อ bangkok air sightseeing dot com นะครับ สามารถเข้าไปดูรูปถ่ายเอ่อตัวอย่างว่าสมมติขึ้นบินเนี่ยจะได้รูปประมาณไหน
ครับ
เป็นบรรยากาศประมาณไหน
อ๋อ
เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อนว่าเอ่อท่านสนใจและชอบไหมนะครับ
อืม อืม
เส้นทางติดต่อก็มีทางเว็บไซต์ก็ได้หรือเบอร์เมื่อสักครู่ก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
เราเดินทางต่อไปยังวัดสุทธิวาฒวราราม หรือวัดช่องลม ตั้งอยู่ตรงปากอ่าวสมุทรสาคร ตำบลท่าฉลอม สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดนั้นประกอบด้วย พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินท่าฉลอม หลวงพ่อหินแดง สิบเอ็ด นิ้ว พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีพุทธลักษณะแบบอยุธยาตอนปลาย ทำด้วยศิลาแดงทั้งองค์ มีลักษณะพิเศษคือพระหัตถ์ข้างซ้ายมือมี หก นิ้ว จึงเรียกว่าพระ สิบเอ็ด นิ้ว วิหารหลวงปู่แก้ว ภายในประดิษฐานรูปหล่อเหมือนของหลวงปู่แก้ว อดีตเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร และเจ้าอาวาสวัดช่องลม ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะ และนกนางแอ่นนับพันตัวที่ทำรังและอาศัยอยู่ตามลวดลายแกะสลัก เหนือผนังและช่องเหนือฝ้าเพดานของวิหารหลวงปู่แก้วค่ะ
ท่านผู้ชมฮะขณะนี้ผมสุทน รุ่งธัญรัตน์พาท่านมาอยู่บริเวณวัดช่องลมนะฮะหรือชื่อเต็มๆก็คือวัดสุทธิวาสวรารามปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ บริเวณนี้ด้านหลังของผมก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าเนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่าฉลอมแห่งนี้เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของสยามประเทศครับดังนั้นนะฮะทางวัดช่องลมหรือวัดสุทธิวาสวรารามจึงได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชเกล้ารัชกาลที่ห้าไว้นะครับบริเวณนี้ถ้าคุณเข้ามานะครับภายในบริเวณของวัดช่องลมเนี่ยถ้าบอกก็คือรู้จักง่ายๆนะครับบริเวณนี้จะเป็นช่องลมเข้ามาจากอ่าวไทยเนี่ยนะครับ ลมก็จะพัดตรงมาบดีถึงตัวเราเลยนะฮะเขาจึงเรียกกันว่าวัดช่องลมนะฮะ อีกส่วนหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะต้องเข้าไปให้ได้เลยนั่นคือบริเวณวิหารหลวงปู่แก้ว วิหารหลวงปู่แก้วหลวงปู่แก้วเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานครับท่านเป็นพระมีเมตตาจิตสูงมากเลยนะฮะเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเขาก็สร้างวิหารให้ท่านนั้นได้ประดิษฐานอยู่ในโลงแก้วแต่ในวิหารฮะจะมีนกนางแอ่นซึ่งเยอะมากนะครับ นกนางแอ่นนี่นะฮะถือว่าสร้างรายได้ให้กับวัดช่องลมแห่งนี้เป็นอย่างดีเลยครับ ท่านเข้าไปเที่ยวได้ในวิหารของหลวงปู่แก้วครับ หลังจากนั้นเข้าไปในพระอุโบสถครับ มีหลวงพ่อหิน ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้นะฮะหลวงพ่อหินองค์นี้นะฮะเป็นพระพุทธรูปที่แปลกคือมีทั้งหมดสิบเอ็ดนิ้ว ทางด้านซ้ายพระหัตถ์นะของหลวงพ่อหินเนี่ยหกนิ้ว ด้านขวา ห้านิ้ว รวมแล้ว สิบเอ็ด นิ้ว เห็นไหมครับ นี่คือ เรื่องราวต่างๆ ความเป็นมาของหลวงพ่อหิน ภายในบริเวณพระอุโบสถของวัดช่องลมแห่งนี้ครับ เดินทางมาท่องมาเที่ยวได้นะครับ ท่านที่เดินทางมาเที่ยว จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ จะข้ามเรือจากท่ามหาชัยมาท่าฉลอมก็ได้ อย่างเพลงเขาร้องนะฮะ ท่าฉลอมกับมหาชัยจะคิดทำไมว่าไกลนะครับ ก็คือเมื่อมาถึงแล้วนะคุณก็นั่งสามล้อมา หรือจะเดินมาก็ได้ ก็ถึงวัดช่องลมแห่งนี้แล้วครับ
เธอ เธอรู้บ้างไหม ว่าชีวิตคนเราทุกคนก็เหมือนเส้นทางที่ยาวไกล อยากบอกเธอด้วยหัวใจ ว่ามีเรื่องดีๆที่รอให้เธอได้เจอตั้งมากมาย หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทรายมหัศจรรย์เมืองไทยจะไกลหรือใกล้ แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท เอเชีย เอ็กซิบิชั่น เซอร์วิสเซส จำกัด ได้จัดงานเรลเอเชีย สองพันยี่สิบ ครั้งที่ แปด งานนิทรรศการแสดงสินค้า เทคโนโลยีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน ณ แอร์พอร์ตเรลลิงก์เอ็กซ์โปฮอลล์มักกะสัน เป็นงานแสดงสินค้าควบคู่กับการสัมมนาเชิงวิชาการ โดยมีนายเดวิด เอสคิน กรรมการผู้จัดการบริษัท เอเชีย เอ็กซิบิชั่น เซอร์วิสเซส จำกัด มากล่าววัตถุประสงค์การจัดงาน นายสุเทพพันเพ็ง กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทรถไฟฟ้า รฟท.จำกัด ขึ้นกล่าวสนับสนุน และมีนายพิศักดิ์จิตวิริยวศิน รองปลัดกระทรวงคมนาคม เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และแสดงปาฐกถา พร้อมตัดริบบิ้นเปิดงาน ภายในงานมีบูธของหน่วยงานภาครัฐ และบูธของบริษัทต่างประเทศ ที่มีสาขาในประเทศไทย มานำเสนอผลิตภัณฑ์ และบริการเทคโนโลยีด้านระบบขนส่งทางราง สำหรับไฮไลท์งานปีนี้ ชูจุดเด่นสัมมนาเชิงวิชาการกว่า สิบ หัวข้อ วิเคราะห์ผลกระทบโควิด กับการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม หาแนวทางเสริมสร้างความร่วมมือ แลกเปลี่ยนความรู้ และเทคโนโลยีระหว่างผู้ประกอบการไทย และนานาประเทศ ผ่านการพบปะผู้เชี่ยวชาญ กระตุ้นปรับปรุงพัฒนาโครงข่าย ระบบขนส่งทางราง ทั่วภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ คาดมูลค่าการลงทุนในภูมิภาค เก้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงในไทย จะขยายเส้นทางที่ปัจจุบัน ระยะทางรวม สี่พัน กิโลเมตร พัฒนาระบบสัญญาณ และโทรคมนาคมทั่วทั้งเครือข่าย ขยายขีดความสามารถงานบำรุงรักษารถไฟฟ้า ขยายเส้นทางรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพ สิบสี่ สาย และนำเสนอโครงข่ายรถไฟฟ้ารางเบาในอีก สี่ เมือง สำหรับงานใหญ่อีกงานคือ Transport Infrastructure Asia สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นนิทรรศการระดับนานาชาติครั้งแรก ที่จัดแสดงในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ชลบุรี ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจังหวัดชลบุรี โดยจะจัดหาซัพพลายเออร์เทคโนโลยีบริการ และโซลูชันระหว่างประเทศ สำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของภูมิภาคอย่างรวดเร็วของ อี อี ซี ตั้งแต่ถนน ท่าเรือ สนามบิน และทางรถไฟ ไปจนถึงการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์บริการ และการบำรุงรักษา
Hello, my name's David Aitken. I'm the Managing Director of Asian Exhibition Services. We're the organisers of Rail Asia here in Bangkok, and we've worked with a whole scope of uh, government departments, most notably the Ministry of Transport, um, and also the Department of Rail Transport, Office of Transport Planning and Policy, uh, to bring together uh, what has become the most important rail event for Southeast Asia now. Rail Asia Exhibition and Conference uh, brings together all the operators, all the government departments, all the investors, stakeholders, uh, contractors, consultants from the industry together in order to look at the planning and look at the trends and look at the technologies uh, to bring the industry forward. Thailand is so important. It's at the hub of all the rail developments in mainland Southeast Asia, and that obviously expands into China and the rest of the world. Now, Rail Asia this year, um, in this post-COVID period, uh, is even more important. Um, unfortunately, we're not able to bring in all of our international uh, guests. Normally, we have our international pavilions from the U K, uh, from France, from China, from Japan, from Korea. This year, we have many, many international uh, suppliers that are based here in Thailand, and also all the key operators, government departments, uh, contractors, consultants that are directly involved in the developments here in Thailand. We are getting a very good response this year, and the State Railway of Thailand that, that leads the industry in so many ways has been a, a figurehead of, of support, and indeed they host the event here at Makkasan Expo Halls.
Supporting the exhibition itself is a very, very strong conference program this year. Uh, the conference program has brought in, uh, key stakeholders talking about uh, the developments that are going on not only here, but the interoperability and the, uh, connections with the rest of Southeast Asia. And that brings into Thailand the new perspective of the E E C. The Eastern Economic Corridor has become a key topic in the conference this year because the government's developing it at such a rapid pace. The triple airport high-speed rail project is linking, of course, international airways into Bangkok directly into the E E C. The investment, the development, the infrastructure that's gonna be in place is gonna make the E E C a world-class hub for manufacturing, for technologies, for development, for investment. And as a company, A E S is also launching an event next year in the E E C based in Chonburi, and that's gonna be held from the tenth to the eleventh of August, and that's Transport Infrastructure Asia. That's gonna be bringing all the different modules, the feeder lines, the logistics, all the supply technologies and construction that's gonna make the E E C a world-class hub. And that goes not only to, to rail, but also to deep sea port, to road, and, um, of course, the, um, supporting airline linkage, uh, of the three airport rail link. Now, what we're also doing in coalition with the government is, is bringing the, uh, Rail Asia event back year, next year. That will be held from the twenty-fourth to the twenty-fifth of November back here at Makkasan. And next year it's gonna be huge because, of course, all the international groups, all the pavilions, all the international investors that are gonna be part of these, uh, wider, uh, linkages into China, into Vietnam, across Laos and Cambodia, into Myanmar, down to, uh, Malaysia and into Singapore. They're all gonna be a part of this development, and they're all gonna be here next year as part of that. So our next step is going into the E E C next year, uh, in August, and then later in the year back to Bangkok as a global event here for, um, Rail Asia.
การจัดงานครั้งนี้จะมีหน่วยงานรับผิดชอบที่มาร่วมงานค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงในส่วนในส่วนของเรื่องของการกำกับการดูแลเกี่ยวกับระบบรางนะคะ เราก็ได้รับความ support จากตรงนี้ แต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าเนื่องจากโควิดทำให้เกิดการเดินทางหยุดชะงักนะคะ Exhibitor ที่เป็นในส่วนของภาคที่เป็นต่างประเทศเนี่ยจะมาในงานได้น้อยลง นอกจากนอกจากบริษัทที่มีมีฐานฐานอยู่ในเมืองไทยถึงจะมาร่วมงานได้นะคะ แต่ว่าโปรแกรมสัมมนามีมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการที่จะพัฒนาหรือต่อยอดในอุตสาหกรรมระบบรางได้ เพราะว่ามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ หลายหัวข้อไม่ว่าจะเป็นพวก อี อี ซี ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ให้มีการส่งเสริมการลงทุนในเรื่องของโลจิสติกของระบบรางของการขนส่งต่างๆ ซึ่ง เอ อี เอส เองเนี่ยก็เห็นโอกาสเห็นช่องทางอของความเติบโตในอุตสาหกรรมด้านนี้ ก็เลย launch อีกงานหนึ่งคือคืองาน Transport Infrastructure Asia โดยเราจัดที่ อี อี ซี โดยตรง ซึ่ง บี โอ ไอ Support สสปน Support นะคะ แล้วก็ อี อี ซี เองก็ Support ในงานนี้ด้วย งานจัดวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม ปีหน้าที่ชลบุรีค่ะ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่า Asia Morning Tube หรืออีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ Facebook Fanpage Asia Morning ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมรายการ Asia Morning ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับในสัปดาห์นี้มะม่วงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ